เก็บรถก่อนรถจะได้ว่าง
เฮ้ยแป๊บมึงเช็คคนดีว่าคนมัน ไม่ค่อยอยู่ยังไงบ้างอ่ะ
ลงไปครับ
ตอนนี้คือผมอันนี้พูดตรงลุงลุงกับตรงๆนะลุงตรงๆเลยเพราะว่ามันบางทีมันคนมาเข้ามาฟาร์มไม่ตรงเวลากันครับลุงเลยไม่สามารถเช็คได้เลยว่าใครอยู่บ้างอะไรเงี้ยอันนี้พูดตรงๆเลยเพราะว่าบางคนก็เข้าเข้ามาฟาร์มตอนเช้าอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่บางคนก็เข้ามาฟาร์มดึกเลยอันนี้ไม่ไม่ทราบจริงๆ
มีเงินดันเท่าไหร่ละ
ตังค์เหรอครับ
อืม
ตังค์ตอนนี้ผมเหลือสามแสนครับแต่ยังไม่ได้ขายของในตู้น่าจะหลายล้าน
มีอะไรในตู้อ่ะ
พวกของงานรวมครับลุงผมทำงานบนอย่างเดียวครับ
อ่า
ใครมีกุ้งขายไหมครับ
มีครับมีร้อยตัว
ก็ขายกูกุ้งอ่ะ
เอามึงซื้ออ่ะเอาอย่าง ร้อยตัว
รับเหล็กครับมีใครขายเหล็กไหมครับ
เนี่ย
มาตินอยู่ปะวะ
วันนี้ไม่มาตินทักมาก่อนหน้านี้ว่าไม่ค่อยสบายครับลุงเมื่อเย็นช่วง
ไปโควิดกันหมดเลยป่ะวะเนี่ยแก๊งเราเนี่ย
ไอ้เฮียกูว่ารู้สึกไปแย่ๆแล้วตอนเนี้ยไอ้เฮียรู้สึกเจ็บคอ
ติดโควิดนะครับลุง
เออหายใจลำบากแล้วฮะเดินยังเหนื่อยเลยนะ
มีกุ้ง
ที่ไหนอ่ะ
ระดับขั้นนี้ปะ
ลุงสวัสดีครับลุง
เออ
ลุงสวัสดีครับ
มาใครอ่ะ
มามากับจุงครับลุงมาช่วยเซิร์ฟขนเกต เซิร์กอ่ะ
ไปเจอเนี่ยครับ
เฮ้ยชิโร่
ลุงสวัสดีครับ
ฝากรับของเลยเด
ได้ครับลุง
เนี่ยวันนี้เออเนี่ยมาดูตรงนี้ดิ เนี่ยกูอยากรับของตีปืนเอสเนี่ย เห็นอ่ะ กูไม่มีเหล็กกูไม่มีเหล็กก็เพชรฟ้ามีอยู่เก้าเม็ดแล้วก็ไม่มีของเกาะอะไรเลย เนี่ยแล้วก็เม็ดสีแดงตัวตีมีเยอะ เลขอะไร
รูบี้ครับ
รูบี้ไม่มีเลขอะไร
เก้าสองเก้าครับ
เก้า สอง เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
แล้วเกตด้วยเกตเกต
ได้ครับได้ได้ ลุงเกตเท่าไหร่แล้ว
แสนแปด
ได้ครับ
เหลือแสนสอง เทสลาใครวะไอ้เหี้ยคันเนี้ย
จูวอนมันมีเทสลานะลุง
ใช่หรอมันไม่ขายหรอกไอ้เหี้ยใครนะมันอยู่ไหนไอ้จูโฮหรือจูออน
จูจูวอนครับ
มันมากลับมาแล้วเหรอ
ใช่ครับลุง
มันไม่ขายกูหรอกไอ้เหี้ยเนี่ยปล่อยแม่งเถอะอันนี้เทสลาไอ้บังเหรอ
น่าจะรับอยู่นะ
อันนี้เทสลาใครวะ
ของบังครับลุง
กูรับแม่งไม่มีใครซื้อเลยเอ้ยไม่มีใครขายเลยเหี้ยเอ้ยมีมึงมีรู้จักมีคนมีเทสลาไหมกูหามันกูหามาแรมปีแล้วไอ้เหี้ยไม่เจอสักคัน
ลุงงบเท่าไหร่เทสลาวางงบไปเท่าไหร่
สามสิบสามสิบนี่เยอะแล้วนะ
ปลอมตัวแบบหนังไทยครับลุงสวัสดีฮะ
ติดหนวดแล้วก็จำมึงไม่ได้เลยไงไทยไอ้สัส
มึงเรียกจูออนมาดิมึงเรียกจูออนมาดิมึงเรียกจูออนมาดิ
ไอ้ก็มีเบอร์ว่าไอ้
ตอนนี้
ชื่อจูวอนไอ้จูวอน
ตอนนี้กลับมาคู่แล้ว
ไม่มีแจ็คมีมั้ง
จูโฮ คู่เลย
ลงลง
ดับเบิล
อยากขายเท่าไหร่ครับอ๋อ
ไอ้เทียทากะไม่มีประโยชน์ก็หลบไอ้สัตว์
โอ้ย
เฮีย
เออลุงสวัสดีครับ
มาเพื่อไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยไอจูออน
ครับลุง
มึงมีเทสลาใช่ไหม
ใช่ครับ
มึงไม่ขายถูกต้องใช่ไหมโอเคกูรู้แล้ว
ใช่มีคันเดียวจูน
โอเคแค่นั้นไม่ได้ยืกอะไรเลย
ไม่ใช่ก็เห็นแกเมื่อกี้แก๊ปเพิ่งโทรมาผมผมบอกไปแล้ว
แม่งขายไอไอไอไทยคานเนี่ยมันขายกันกี่ล้านวะ
กากไฟค้าน่ะไม่เอาลุง
ตัวครับมีใครมีเหล็กขายไหมครับ
ใช่หรอ
เออยังไงก็เทสลาเทสลามัน end game ไปแล้วมันแบบมันบ้าไปแล้วมันเหมือน
ก็ไม่มีใครขายไง
มันคือฮาคุโชอ่ะลุงผมพูดเลย
พี่กินมาเรื่อย
เทสลามันเวอร์ไปด้วย
เฮ้ยจวนซื้อหน่อยดิ มีแต่มึงคนเดียวนี่แหละไอ้เหี้ยที่จะขายตอนเนี้ย
อืมผมยังไม่ได้แก้นะคันนี้มันเป็นคันสี่เดือนที่แล้วแล้วลุงมันตันแค่สองร้อยสามสิบเองนะ
เออเดี๋ยวกูเอามาจูนใหม่อีกทีนึง มึงขายไปล่ะมึงใจดีขายกูไม่ล่ะกูตอนนี้พวกกูลำบากอ่ะแล้วมึงขายกูก็จะขอบคุณมึงเยอะไอ้เหี้ย
ลุงจะซื้อเท่าไหร่
มึงอยากขายเท่าไหร่เอาราคาที่มึงแบบไหวอ่ะถ้ากูไม่ไหวเดี๋ยวกูขอต่อเองก็ได้ กูมีงบจำกัดอยู่
อ่าได้มาแป๊บนึงนะครับ
อันนี้เงินกู
ก็ได้ลุงอ่ะ
เฮ้ยเอาดี
เงินเกษียณบอกไปดิบอกเงินเกษียณไอ้
เฮ้ย
ลุงกูหน่อยได้ไหมล่ะ
เพราะไอ้บอลบอลมันขอซื้อสามสิบไง
เฮียกอดกอดยังไงวะ
มีเก้าร้อยห้าสิบใบ
เฮียอยากกอดมึงจริงๆว่ะเอ้ยงอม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 งอ
เฮีย
ตอนนี้มีหนึ่งพันใบแล้ว
จะบอกว่าลุงยังติดเงินผมอยู่สี่สิบล้านแล้วลุง
โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยมึงก็ปล่อยมันไปเถอะไอ้เฮียควายถ้ากูไม่โดนรีตัวกูจ่ายมึงไปแล้วไอ้เฮียมันมึงคนโทรมาใครว่าเบอร์สี่สี่
ครับ
เออว่าไง
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
เออได้ยินว่าไงน้อง
เออลุงไอ้จูวอนมันมีเทสลาคันหนึ่งอ่ะ
เออเนี่ยมันกูจะซื้อมันอยู่เนี่ยมันขายกูสามสิบล้าน
โอเคโอเคโอเคครับ
เออเออจอนขอสักยี่สิบแปดได้ป่ะกูต้องไปซื้อกล่องจูนอ่ะ
สี่เจ็ดหนึ่ง
จอนขาย
ลุงซื้อกล่องจูนกล่องเท่าไหร่
มึงมีปะงั้นมึงแถมกล่องจูนให้กูเลยได้ปะล่ะกูซื้อสามสิบล้านกูไม่ต่อ
ไอไอจูโฮมันมีอยู่ลุงผมจะถาม
เออมึงมึงถามเดี๋ยวมันขายเท่าไหร่แต่ตอนเนี้ยกูมีจ่ายมึงยี่สิบเอ็ดล้านก่อนได้ปะคือหมดตัวเลยแล้วก็กูให้ชิโร่ไปขึ้นเกตเดี๋ยวกูเอาจากตัวนั้นมาห้า ห้าล้านก็ได้เพราะว่าชิโร่กูให้ชิโร่ไปตะกี้ห้าล้านก็เป็นยี่สิบหกล้านเดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งกูมาจ่ายอีกให้ครบถ้วนเฮ้ยชิโร่ชิโร่มึงรับของแล้วหรือยังอ่ะ
รับอยู่ครับลุง
โอ้โหไอ้เหี้ย
มึงตีไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้รับเลยครับพยายามเริ่มรับแล้ว
ตีไปกี่รอบแล้ว
อ่าเฮ้ยไอ้เหี้ยในเนี้ยใครมีตังจะบริจาคให้กูวะแก๊งกูเนี่ย แบบว่าไม่ต้องเยอะนะเก้าแปดห้า
เลขอะไรครับ
เก้าแปดห้า
ไหนไหนไหนก็ตกต่ำแล้ว
เก้าแปดห้า
เอาให้สุดไอ้สัสลงดินไปกันไปเลยลุงไป
หมดตัวแล้วครับนี่
มึงไม่ต้องให้กูหมดตัวมึงให้กูนิดเดียวโอ้โหให้ทีละหมื่นใครไว้จัด
อันนั้นหมดตัว
เหี้ย
เราก็ไม่มีแล้วเอา
นี่ครับลุงผมเหลือใช้แค่หมื่นเดียวพอ
โอ้ยเหี้ย
ครับ
อันนี้จะเป็นรถแก๊งคันแรกของเราเลยนะไอ้สัตว์กูบอกให้คันเนี้ย
โอเคครบละห้าร้อยห้าสิบใบ
เหลือในตู้
พี่พิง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 
ช่วยทำไงดีวะไอ้ตี
ไม่น้องผมผมมีใครบ้างเจอมานี่
เฮ้ยพี่ตีรวยพี่ตีรวย
มีแล้วในตัว
ขายกันแตกกับรีเทพครับใจลุงซื้อรถตลกครับ
ซื้อซื้อพี่ตะซื้อซื้อซื้อ
แตกกับรีเทพ
ซื้อซื้อมาเท่าไหร่ ฮะ
โอเคพี่โอนให้ลุงเลยก็ได้ครับ
เอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลย
ช่วยขนเกต
เท่าไหร่แปดแปดหนึ่ง
เรียกอะไร
แปดแปดหนึ่งอ่ะพี่โอนโอนให้ลุงเลยครับพี่
เออก็เท่าไหร่มึงก็คิดตังค์
จอนเลขอะไร
ไม่รู้เหมือนกันพี่มันเท่าไหร่
เลขสี่เจ็ดหนึ่งครับผม
มีชุดเดียวอย่างละอัน
ประมาณแสนสอง
โอ้ยเหี้ยกูก็นึกว่ามีเยอะ
เออเปล่าพี่เป็นก็ได้
แสนสองใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
แสนสองหรอวะใช่เหรอ
เอาไปก่อนกูหารวมหาตังค์อยู่ แปดห้าแปดเอ่อเก้าแปดห้าเก้าแปดห้า ไอ้เหี้ย
ไปดู
โอ้ยหนึ่งหนึ่งเจ็ดไอ้เหี้ยทะเบียนก็โอเค อันนี้ต้องจูนใหม่ใช่ไหมจอน
ใช่ครับ
มึงมึงถามมึงถาม
แต่ผมจะบอก
มึงถามเดี๋ยวว่า
ไอ้คันไอ้คันเนี้ยที่ผมจูนไปมันจูนวันแรกไงมันได้ร้อยสามสิบสาม point ครับแต่ถ้าคันใหม่จูนใหม่จะได้ร้อยยี่สิบหก point
อ่า
ลุงเรียกอะไรครับ
เอ่อเก้าแปดห้าเก้าแปดห้า
ผมไม่รู้ว่าถ้าถ้าลุงไปจูนใหม่มันน่าจะร้อยสามสิบสาม point อยู่เปล่า
อ๋ออ๋อ
พี่บิงพี่บิง
มีเหลือเกตหนึ่งตัว
เท่าไหร่พี่บิง
น่าเอาไอ้เหี้ยนี่เข้าแก๊งนายสัตว์โอ้ยล้านหนึ่งจอนเนี่ย เรียกอะไร
สี่เจ็ดหนึ่งครับผม
มีของจูนบ้างมึงถามน้องมึงดิว่าของจูนยังไงอ่ะกูซื้อแล้วกูติดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวกู ใช้คืนอีกทีนึง
จูนผมมีลูก
ตอนนี้กูเป็นหนี้มึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดล้านใช่ไหม
แปดครับแปดอ๋อแปดแปดลุงกี้ลุงให้มา
ไม่ไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงขายกูสามสิบล้านแต่กูบอกว่ากูขอยี่สิบเก้าได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวลดกล่องจูนให้กูได้ป่ะเออเจ็ดล้านเจ็ดล้าน
นี่เก่ารวมสี่สิบเป็นสี่สิบเจ็ดล้านโอเคลุง
ไก่เหี้ยอะไรสัตว์มึงเอากูจมเลยหรือไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮะลุงกูมีหนี้เก่ากับมึงด้วยเหรอเนี่ย
ก็ยืมประมูลรถไปหกสิบล้าน
ไม่อันนั้นค่าของชีพไงหนู
อ๋อชีพหกสิบล้าน
เออตอนนี้กูก็คอมึงอยู่ถ้ากูไหวอะนะ
ชื่อพี่เป๊ปชื่อชื่อ
เนี่ยพี่คนเนี้ย
โอ้เออ
ลุงครับลุงมันลบหลู่ลุงอ่ะบอกไอ้นี่ไอ้นี่คือใคร
ใครเนี่ย
ด่าแก๊งเราด้วยครับ
ใครอ่ะ
ใช่
ใครอ่ะ
ใครเนี่ย
ชื่อ
ยาน
โอ้ยเอาไอ้เมาไอ้เมาไอ้เมา ไอ้พี่เมาไอ้พี่เมา
เฮ้ยรถ
ชื่อ W
ไอไอบางไอบางไอบางเทสลาทะเบียนอะไรอ่ะ ไอบางเทสลาทะเบียนอะไรวะ
พี่บังอยู่ข้างในหรือเปล่า
อันนี้เหรอครับลุงหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
ของของใครของไอบางเหรอ ไอบาง ไอบางอยู่ไหนวะเทสลามึงทะเบียนอะไรอ่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอเค อยากแลกอยากแลกเทสลากับทะเบียนไว้เฮีย
จกเน่ๆจก
เสียง
เจ้าพิวไอไอยูโช
แล้วแล้ว
อันนี้ใครอ่ะ
มาด่าลุงผมไหมนะ
เป็นแฝดยันยันเส้นเสียงเลยนะ
อ๋อกูรู้ไอ้เชี่ยเอ็กใช่ไหมหน้าไอ้เชี่ยเอ็กวะเนี่ย
ชื่อมันชื่อ W
ชื่อ W บอกว่า
ยูยูโชการวิยู
เหี้ยการการตั้งชื่อใหม่เหี้ยจริง
ชื่อ Double X ก็ได้
เสียงก็เสียงเดิม X สองตัวก็ได้นะจริง
มึงตั้งชื่อ Double X ก็ได้นะ Double X ดิ Double X เอาเอาถามชื่อใหม่เอามึงชื่ออะไร
W
เปิ้ล
Double X ดิสัตว์กูถามว่า
คำแรกผม
ไม่พี่ triple เลยพี่ triple X ไปเลย
แมคโดนัลล์คือใครวะ
มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
W
Double X สิสัตว์
เอา Double X
Double X ดีกว่าเฮียเอาไป
บัตรประชาชนบัตรประชาชนตั้งอะไรอ่ะ
ผม X V ทู ครับผม
นามสกุลเดียวกัน
W
นามสกุลเดียวกัน
W เลยเหรอคนเดียวนะ
พี่บอกไปดิผมผม X V ทู ครับ
เป็นแฝดเป็นแฝดกับไอ้คนชื่อครับ
จะพาไหว้หลุมศพสิพี่
แปดยันแปดยันเส้นเสียงอะ
เป็นเสียงแบบปัดตุ้มหู
อยากได้ทะเบียนรถใหม่วะ